ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน สร้างเสริมประสบการณ์เชิงพาณิชย์ และพัฒนาความสามารถของนักเรียนนักศึกษา ให้มีความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการในอนาคต ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการอย่างมืออาชีพ และมีประสิทธิภาพ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารสถานศึกษา ในการดำเนินกิจกรรม การบ่มเพาะผู้เรียน สู่การเป็นผู้ประกอบการ สนับสนุน ส่งเสริมการจัดทำแผนธุรกิจภายในสถานศึกษา สนับสนุนผู้เรียน เสริมสร้างประสบการณ์ในการศึกษาดูงาน ภายนอกสถานศึกษา และสนับสนุนการเข้าร่วมประกวดในระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติ เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมของสถานศึกษา และเป็นการสะสมประสบการณ์ให้แก่ครู นักเรียนนักศึกษาเป็นอย่างดี ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง จัดตั้งสำนักงานในอาคารพาณิชย์ชั้นหนึ่ง มีทำเลที่เหมาะสม เป็นสัดส่วน และสามารถติดต่อได้สะดวก มีโครงสร้างการบริหารงานอย่างเหมาะสม โครงสร้างประกอบด้วย นายพิรุณวิริยะประกอบ ประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นายสุวัฒน์กู้เกียรติการ รองประธานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางสาวนิตยาแมนโชติหัวหน้างานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา นางสาวกัญญรัตน์มิ่งอรุณ ฝ่ายบ่มเพาะนักเรียนนักศึกษา นายอธิวัฒน์บัวทอง ฝ่ายฝึกอบรม นางสาวสุจิตาตรีรัตนานุกูล ฝ่ายนวัตกรรม นางสาวกนกนาถนพโสพล ฝ่ายฝึกอบรม และฝ่ายประชาสัมพันธ์ นายภัคพลปิ่นแก้ว ฝ่ายครูที่ปรึกษาแผนธุรกิจ นางสาววาสนาพิมพา ฝ่ายบ่มเพาะ และฝ่ายธุรการศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีการวางแผนการดำเนินงาน และสร้างความตระหนักในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน การบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน มีการประชุมคณะกรรมการ เพื่อพิจารณาการดำเนินโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ เป็นประจำทุกปีการศึกษา ด้านการพัฒนาครู วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีการส่งเสริมและพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง มีการส่งครูเข้ารับการอบรม เกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริม ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างสรรค์ผู้ประกอบการให้กับนักเรียนนักศึกษา นอกจากนี้ยังมีการเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ มากทั้งความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน ในการอบรมการเขียนแผนธุรกิจ อบรมให้ความรู้ บ่มเพาะและพัฒนาศักยภาพผู้เรียน สู่การเป็นผู้ประกอบการ ตลอดจนมีการศึกษาดูงานที่สอดคล้องกับแผนธุรกิจที่ดำเนินงานอยู่ในปัจจุบัน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการดำเนินงานแผนธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ทั้งในการส่งเสริมพัฒนาแผนธุรกิจใหม่นั้น สถานศึกษาให้ความสำคัญแก่นักเรียนนักศึกษา ทุกทีมที่จัดส่งแผนธุรกิจเข้าร่วมประกวด โดยในการประเมิน สถานศึกษาได้เชิญผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก และบุคลากรครูภายในสถานศึกษา เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมิน เพื่อประเมินแผนธุรกิจที่มีความเป็นไปได้ ในการประกอบธุรกิจ และดำเนินการมอบทุน ให้แก่แผนธุรกิจที่ได้รับคัดเลือกการประกวดเขียนแผนธุรกิจ การส่งเสริมการทำธุรกิจในสถานศึกษา ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีการวางแผนการส่งเสริมการทำธุรกิจในสถานศึกษา เพราะมีการจัดประชุมอบรมบ่มเพาะธุรกิจให้กับครูและนักเรียนนักศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินแผนธุรกิจ สามารถจัดทำแผนธุรกิจได้อย่างถูกต้อง โดยการดำเนินงานแผนธุรกิจดำเนินงานจัดทำโดยมีการพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิม และพัฒนาต่อยอดแผนธุรกิจใหม่ โดยในปีการศึกษา 2564 แผนธุรกิจใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากสถานศึกษา คือแผนร้อยล้านไม้เสียบ บริการขายชาบูเสียบไม้ ทำเลที่ตั้งให้บริการขายบริเวณโรงอาหาร หน้าร้าน108,009ช็อป ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ซึ่งเป็นแผนธุรกิจที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้า คือครูอาจารย์ นักเรียนนักศึกษา และผู้มาติดต่อราชการ สินค้าบริการมีความแปลกใหม่ โดดเด่นน่าสนใจ สอดคล้องกับวิถีชีวิต สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในท้องตลาดได้ ในปัจจุบันและอนาคต ร้อยล้านไม้เสียบบริการขายชาบูเสียบไม้ มีการนำนวัตกรรมเข้ามามีส่วนร่วม โดยการนำนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ผลงานมันเสาแก้วมังกรน้ำจิ้มสุกี้ ของแผนกวิชาการจัดการ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับอาชีวศึกษาจังหวัดฉะเชิงเทราในปีการศึกษา 2563 มาเป็นน้ำจิ้มรสเด็ด มีกระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัย ไม่ใส่สารกันบูด ซึ่งเป็นสารเจือปนในอาหารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ร่างกาย ประโยชน์ของมันเสาช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้เหมาะสม ช่วยบรรเทาอาการท้องเสีย และประโยชน์ของแก้วมังกร ช่วยคุมน้ำตาล ป้องกันหวัด ลดอาการท้องผูก และมีประโยชน์ต่อหัวใจ ซึ่งสองอย่างนำเข้ามาสู่กระบวนการผลิต สามารถเป็นนวัตกรรมที่แปลกใหม่ และมีประโยชน์ต่อร่างกายของผู้บริโภคอีกด้วย ทั้งนี้สถานศึกษามีแผนธุรกิจเดิมที่มีการต่อยอดจำนวน 2 แผนธุรกิจ ได้แก่ 1. แผนธุรกิจร้านกาแฟสด BICC Coffee บริการขายกาแฟสด เครื่องดื่มตามสมัยนิยม มีการเตรียมความพร้อม เปิดให้บริการภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. แผนธุรกิจร้านค้าปลีกสะดวกซื้อ 108,009 ช็อป บริการขายสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับให้กับนักเรียนนักศึกษา บุคลากรที่พักอาศัยอยู่ในหอพักวิทยาลัย และผู้มาติดต่อราชการ เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและบริการอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนจากครูอาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษา ในการพัฒนาต่อยอดธุรกิจ ด้านการติดตามและให้คำแนะนำปรึกษา การพัฒนาต่อยอด วิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีคณะกรรมการนิเทศติดตามแผนธุรกิจ และให้คำแนะนำปรึกษา ต่อยอดการพัฒนาทักษะเฉพาะด้านของผู้ประกอบการ เช่น ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ด้านการตลาด ด้านการจัดเงินทุน และด้านบริหารจัดการ ตลอดจนการรายงานผลการดำเนินงานของศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และรายงานการดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีการสรุปผลการประกอบธุรกิจ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ และนำข้อมูลที่ได้รับไปใช้ในการแก้ไขปรับปรุง มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และรายงานงบกำไรขาดทุน งบดุล งบแสดงฐานะทางการเงิน และรายงานผลให้สถานศึกษาทราบ พร้อมทั้งดำเนินการจัดทำรายงานผลการดำเนินงาน ตามกระบวนการ PDCA จนสำเร็จ มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม อาทิ ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผ่านเพจ Facebook เว็บไซต์สถานศึกษา ประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลงาน กิจกรรมของนักเรียนนักศึกษา ผ่านช่องทางที่หลากหลายและต่อเนื่อง ทั้งนี้ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง มีการติดตามผู้สำเร็จการศึกษาที่ประกอบธุรกิจของตนเอง มีความเป็นผู้ประกอบการทุกปีการศึกษา ติดตามให้คำแนะนำปรึกษาในการดำเนินธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ประกอบด้วย ด้านการประชาสัมพันธ์ การส่งเสริมการขาย และการจดทะเบียนพาณิชย์ เป็นต้น จากความสำเร็จดังกล่าวส่งผลให้สถานศึกษาของเราเป็นศูนย์กลางแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก ในเรื่องการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีการดำเนินกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้องค์ความรู้ด้านธุรกิจแก่นักเรียนนักศึกษา และส่งเสริมการเป็นผู้ประกอบการแก่ผู้เรียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมภายใต้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ต่อยอดการเป็นผู้ประกอบการ ซึ่งจะเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ต่อไปในอนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน จากการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาในระดับสากล บนเวทีการประกวดระดับชาติ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพบางปะกง ได้รับรางวัลระดับชาติ 5 ดาว ในปีการศึกษา 2561 ในปีการศึกษา 2560 ต่อเนื่อง ในปีการศึกษา 2562 ระดับ 3 ดาว ซึ่งมีผลการประเมิน 100 คะแนนเต็ม และในปีการศึกษา 2563 ระดับ 3 ดาว ซึ่งมีผลการประเมิน 100 คะแนนเต็ม เนื่องจากสถานการณ์โควิด จึงไม่มีการประกวดในระดับภาคและระดับชาติ และยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาความสามารถที่จะส่งเสริมและสนับสนุนความสามารถของนักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไปที่สนใจ เพื่อสร้างเสริมธุรกิจเชิงพาณิชย์ ให้มีความพร้อมที่จะประกอบธุรกิจของตนเอง ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน พร้อมเป็นขุมพลังแห่งปัญญา ให้เติบโตสู่ระดับภาค บนเวทีอาเซียน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต